สวัสดีครับท่านผู้ชม และอีกหลายๆคนทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับของเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเกี่ยวกับการซ่อมพัดลมเหมือนเดิมนะครับ นี่คือพัดลมนะครับ พัดลมนี้จำเป็นมากเลยครับ หน้านี้หน้าร้อนครับ ใครไม่มีก็โอ้นอนพักผ่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนสุดยอดเลยนะครับ พัดลมนะครับ ถ้าเราจะซ่อมเลือกใช้พัดลม คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงใบพัด พัดลมนะครับ ว่าแบบไหนที่มันเย็นสบายแบบไหนไม่เย็นนะครับ ใบพัดพัดลมนะครับ มันมี 4 ใบพัด 3 ใบพัดนะครับท่านผู้ชม มีทั้ง 12 นิ้วแล้วก็ 18 นิ้วนะครับ 16 นิ้ว แล้วแต่จะเลือกซื้อนะครับ 3 ใบพัด 4 ใบพัด 5 ใบพัด 6 ใบพัดก็มีนะครับ นี่เลยครับ ผมพามา ดูใบพัดลม เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ประสบการณ์ของผมเคยซ่อมเคย พัดดูนะครับ ว่าแบบไหนใช้ดีนะครับ นี่ครับใบพัดลม แบบนี้นะครับ นี่ ใบพัดลมเก่านะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู 3 ใบพัด 4 ใบพัด แบบไหนใช้ดีใช้ทนนะครับสำหรับความคิดของผมนะครับ ที่ผมประสบการณ์ที่ผมเคย ใช้เคยซ่อมนะครับ ก็คือใบพัดที่เบาแล้วก็ น้ำหนัก เบาสุดนะครับ มี 3 ใบพัดนะครับ มันจะมีใบพลาสติก อ่อนแล้วก็ใบพลาสติกแข็งนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ 3 ใบพัดนะครับตรงๆนะครับ ที่มันงอๆมาก บิดเบี้ยวมากก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ที่หนักมากไม่ดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้ ถ้าหนักนะครับ มันจะทำให้ แกนบูชพัดลมนะครับ สิ้นเปลืองนะครับ ทำให้เสียไวเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ เพราะว่าพัดลมมอเตอร์เล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็ เป็นบูชด้วยครับ ไม่ใช่ลูกปืนนะครับ แต่ถ้าใช้ลูกปืน มีความทนใช้เองเราก็ เอาใบพัดดีๆหนักไปเลยนี่ครับ สีนี้ครับ สีขาวนี่ครับหนักน้ำหนักดีนี่ครับ ก็ทนนะครับ แต่เราจะมาซ่อมขายนะครับ ซ่อมขายตามหมู่บ้านถูกเราเปลี่ยนเป็นลูกปืนก็คงไม่คุ้มค่านะครับท่านผู้ชม เราก็เอาใช้บูชตามเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่าขายถูกวิธีซ่อมนะครับ ไม่ใช่ว่าซ่อมแล้วก็ขายแพง ขายยากครับดีครับ แต่ว่ามันขายยากหลายคนขายแข่งราคากันเยอะนะครับท่านผู้ชม ใบพัดลมนะครับ 3 ใบพัดทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวก็ ไม่ให้บูชพัดลมเสียเร็วนะครับ มีทั้ง4ใบพัด3ใบพัดนะครับ ถ้าใบพลาสติก อ่อนนะครับเลือกซื้อก็น่าจะ3ใบดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกแข็งน่าจะ3ใบ4ใบ5ใบก็ได้นะครับแต่เลือกใบที่เบานะครับ ใบที่หนัก ก็ไม่ควรใช้นะครับ เพราะว่า3ใบเช็ดทำความสะอาดง่ายครับฝุ่นก็ไม่ค่อยเกาะนะครับถ้าฝุ่นเกาะใบพัดพัดลมเราก็ทำให้บูชเสียไวได้นะครับ ก็ขยันทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชมถ้าอยาก ได้พัดลมใช้หลายๆชั่วโมงนะครับ ก็ขยันหยอดน้ำมันนะครับทำความสะอาดแกนบูช นี่ครับอย่างที่ผมเคยลงคลิปไว้ครับวิธีทำความสะอาดบูชพัดลมฝากติดตามคลิปต่อ